ครับผมก็สวัสดียามแลงๆครับผมมื้อนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องครับมาหาเลาะทงเลาะนาพี่น้องครับมาใส่เบ็ดในนาเขาพี่น้องครับนี่ครับเบ็ดก็เฮ็ดใหม่ๆเด้อ60หลังครับ มื้อนี้แล้วก็ได้เป็นเหยื่อใส่เดือน นี่ครับผมมาลองใส่เบิ่งในนาเขาพี่น้องครับบ่รู้ว่ามีปลาบ่มีปลานะก็ เที่ยนี้เป็นเที่ยแรกครับผม ก็เคยใส่ในคลองอยู่กับพอได้อยู่ได้กินครับผมในนากับบ่ทันได้เคยได้ใส่เนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกอ่ะพี่น้องครับ มาลองเบ็ดใหม่เบ็ดหมานเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้ก็ไปติดตามลุ้นนำกันครับผมตอนนี้ก็5 โมงแลงเนาะ แต่ว่าแดดก็ยังร้อนอยู่พี่น้องครับค่อยไทยจักหน่อยเฮาก็สิเริ่มลงเบ็ดนะครับผม อ่ะครับผมแดดมันเริ่มอ่อนลงแล้วครับผมก็สิเริ่มอ่านหมายนะครับใส่เบ็ด การอ่านหมายของผมคือนี่ครับให้สังเกตน้ำนะครับสังเกตน้ำว่าน้ำมันขุ่นๆนะครับแสดงว่าฝนมันกำลังเพิ่งตกใหม่ๆพี่น้องครับปลามันยังบ่ทันได้ลงดอกมันสิหากินเขินๆพี่น้องครับ น้ำไปฮอดใส่เฮาสิใส่ฮอดนั่นนะครับ ใส่หมองเขินๆเดี๋ยวผมสิใส่จากไฮ่นี่ครับผม อ้อม ไฮ่นี่ครับผมแล้วก็ ลงไปใส่แถวป่าอ้อยพูนพี่น้องครับลองเบิ่งอันนี้ก็เป็นไฮ่นาผมครับผมใส่นา เจ้าของนี่แหละก็แหวกกอเขาได้ครับแต่ใส่นาผู้อื่นอาจจะ บ่ต้องแหวกก็ได้เด้อเพิ่นสิให้เอา นี่ครับแหวกให้เป็นมองแบบนี้ครับ ใส่เดือนครับผม ได้ตัวใหญ่ ใส่เบิดโตเลยนะครับ อาศัยให้มันดิ้นแน่ครับ ปลายังเห็น แต่ว่าไม้นี่ใส่ เหยื่อลงพื้นบ่ได้นะครับ ปูมันหลายครับผมบ่ได้ขาปูนะครับปล่อยธรรมชาติ ที่เอาเหยื่อดิ้นเหยื่อลอยแบบนี้ครับผม เห็นบ่ครับ เอาประมาณนี้เด้อ ถ้าใส่จมนี่ปูแน่นอนครับผม เอาเดี๋ยวผมก็สิใส่ให้เบิ่งเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมก็สิเริ่มใส่ให้มันแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ เอาไว้มาลุ้นนำกันตอนยามครับ นี่ครับ น้ำแบบนี้ก็พอดีครับผม นี่ครับ ตัวเลขแหกมันน้องเอ้ย ปลาค่อน้อย นี่ครับ เอา นับเป็นแต้มคือเก่าพี่น้อง หนึ่งแต้มเด้อ ติดอีกตัวหนึ่งเลยครับนี่ โอ้ย สงสัยมีแต่รุ่นนี้ครับ นี่ครับผม เอา เก็บครับผม นี่ <laughs> ปลาในนาซ้ำนี่ครับ มันใหญ่บ่ทัน น้ำมันมาช้า ถืกอีกแล้วครับนี่ ปลาเข็งครับ ถืกปลาเข็ง นี่ ปลาเข็งก็เอา พอได้ป่นพี่น้อง เอา เสียงดิ้นอยู่นี่ครับ อยู่บ่ล่ะ โอ้ อยู่ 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 ปลาค่อน้อยครับ นี่ เอา ส่ำนี้ก็ยังไคอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย มีแต่ลูกปลาพันธุ์ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาในนาปีนี้ เอา เก็บครับผม ติดอีกแล้วครับ ปลาเข็งครับอันนี้ ปลาเข็ง ฮะ ตัวน้อยๆ หลายๆ ตัวก็ดีครับ ปลาเข็งอีกตัวนึงครับ นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ เช้าแล้วครับผมบัดนี้ อ่ะ ไปลุ้นรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับ ปลารอบเมื่อคืน หลังนี้ กินแต่เหยื่อครับผม ส่วนมากเป็นปูนะครับ เล่นเหยื่อ ปูกับแมงตับเต่า เมื่อคืนนี่ก็เอาเขียดกับปลาน้อยครับผมมาเปลี่ยน บ่ถืกคือเก่า คือบ่ถืก เหยื่อหล่อนอย่างเดียวครับ ยังเงียบอยู่ครับเช้านี้ โอ้ย หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ เป็นเหยื่อปลาเหยื่อปลาอยู่คือเก่า ปลาคอมันหายไปใส่เบิดนี่ครับผมซ่อนปลาน้อยมาใส่นะครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ โอ้บดินบดห่วงเลยครับ ไปใส่เบิดปลา ปลาบ่ค่อยมีครับผมปลาบ่หลาย ใส่ระเบ็ด เบ็ดเปล่า ยังเงียบอยู่ครับ ตอนนี้ก็กู้มันได้ครึ่งหนึงเลยนะครับ ครึ่งหนึงแล้ว อันนี้ก็ดีอร่อย หากินยากครับผม หลังนี้ถือครับผมเนี่ย โอ้ปลาเข็ง นี่ อึ๊บ อ๋อได้การอยู่ ตื้มๆกันไปครับผม ตัวน้อย รอบเช้ากำลังตึกตัวหนึ่งครับ โอ้ยลื่น คือเก่าพี่น้องเลย ปลาคอมันหายไปใส่เบิดปลาคอในนานี่ ใส่ระเบ็ด นี่บ่ถึก คือบ่ล่ะพี่น้อง จนเบ็ดสิเบิดแล้วได้ถึกตัวหนึงครับผมเบ็ด60หลัง อันนี้ก็คือเก่าพี่น้องครับ ในนาบ่มีก็ที่ได้ย้ายลงห้วยพุ่นล่ะบัดนี้ บ่ซั่นก็หาไม้ใหม่ครับผม ต่อไป คันโกงครับผม เอ้ากบ กบครับผม ถือกบเสยใส่เบ็ดปลา อู้กบ ใส่พอได้นะครับกบปีนี้นะนี่ เนี่ย อู้หาใส่เบ็ดกบเป็นยังครับ ใส่งามนะครับกบใหม่ โอ้ละนี่ครับผม ใส่ของครับนี่ได้ปนละเหลียวแรงแล้วไงพี่น้อง ปลาลูกคอกครับ โอ้ฝูงใหญ่เลยครับแม่มันคือ ตัวใหญ่อยู่ครับ เหยื่อปลาหน่อยยังคือเก่าครับ ปล่อย เบ็ดเปล่าพี่น้องเศร้ามากก็ได้อ่ะเหลืออยู่สองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ย กี่ให้ ปลาไม่ค่อยถึก เหยียบปลาก็อยู่คือเก่า ปลาโคใหญ่มันหายไปซะ เหยียบปลาโคน้อยเถอะ ปลาโคน้อยก็ยังพอถึกเลยครับ <laughs> หายาก เบิดละหลังสุดท้ายครับผม คือเก่าเบ็ดเปล่าครับ อ่ะมือนี้ก็พามาทงไห้ทงนาครับผม มาลองใส่เบ็ดเทียแรกเนาะลองเบ็ดมานพี่น้องครับ กับบ่มานปานใด ได้ปลาอยู่ พอได้ปนอยู่ ได้ปลาหลายดอก เบิ่งผลงานครับ ผลงานกบน้อยตัวหนึ่ง ปลาข้อน้อย3ตัวปลาเค็ง4ตัวครับผม ปลาเค็งปนแสบอยู่นี่แล้วก็กบครับผม กบน้อยตัวหนึ่ง โอ้แต่ว่าตบนี่กบตัวงามครับผมเดี๋ยวลองหาทำเลใส่เบ็ดกบเบิ่งเนาะ คลิปหน้าเอาไว้คลิปหน้าพี่น้องแก้ตัวไหม คลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้เด้อ พอได้มวนๆพี่น้องครับ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม ลาไปก่อน เป็ดกะ ย่างไปเก็บเอาครับเอากระจายไป